จ้ะก็เตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมวันที่2ครั้งที่2อันดับแรกก็ต้องวอร์ม ไอสัตว์อย่างน้อยขอครึ่งชั่วโมงนะในการวอร์มไป
ทำไมอ่ะ กูก็พุ่งมาแล้วนะ
มึงพุ่งแต่มึง อยู่ที่เดิมพอได้แต่มันยังเหมือนอยู่ที่เดิมอยู่มันยังไม่ได้โน้มตัวมามันต้องโน้มตัวด้วยลองกระโดดปุ๊บ คือไปเลย อย่าไปหยุด มาข้างหลังเพื่อมาเทตัวไปข้างหน้า ตบ มาเร็ว ปั๊บถอยมาปั๊บปั๊บปั๊บสลับพุ่งเร็ว กลับมา ปุ๊บปุ๊บ ทุ่มไป ทุ่มไป ก้าวยาวถอยสไลด์เร็วๆกระโดด ปุ๊บก้าวยาว ดีขึ้นกลับมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆก้าวยาวก้าวยาวก้าวยาวมันจะพอดีนั่นแหละกลับมาได้ ก้าวยาว กลับมาได้ไอ้เหี้ย กระโดด นี่นะจุดที่มึงจะต้องขามาไขว้คือตรงนี้ กากบาทนี้พร้อม ไป กลับสไลด์เร็วกระโดดกระโดดกระโดด ยัง ผิดจังหวะมึงลงอย่างนี้ตลอดเลยปึ๊บ ถอยมาปุ๊บดูนะถอยมาปุ๊บใช่ไหมพอถึงจุดปุ๊บ นี่คือเนี่ยไอ้ขาเนี่ยเตรียมกระโจนไปข้างหน้าพอมันแตะครั้งสุดท้ายแตะปุ๊บกระโจนเลย แล้วพุ่งไปเลย ไปไอ้ไปเลี้ยงลูกแล้วเตรียมเลยเองอะ เร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
เออกูว่าแล้วทำไมกูติดทำไมกูสับไม่ได้
ก็ถ้ามึงทำอย่างนี้ปุ๊บเสียแรงสองเท่าเนี่ย
ใช่
เสียแรงสองเท่า
ใช่ เฮ้ยแล้วกูใช้แรงยังไงวะ
ใช้ตอนที่ถอยไปปุ๊บเนี่ยคือกระโจนเข้าแล้ว
คือเหมือน
ของมึงปุ๊บแล้วมึงอย่างนี้ มึง กูให้มึงเอาขาขวามาข้างหน้าไม่ใช่เอาขาซ้ายไปข้างหลัง
เออใช่
อ่ะ
กูเหมือนเอาขาซ้ายไปข้างหลัง
แล้วมันมีประโยชน์ไหม เท่ากับตอนนี้แรงของมึงไปอยู่ขาซ้ายแรงมึงไปอยู่ข้างหลัง
ใช่ ใช่
ขาขวาที่มึงลงไปปุ๊บ อ่ะทุ่มมาข้างหน้าอ่ะ อย่าเสียจังหวะแรงเปลือง ออกแรงไปแล้วให้มีประโยชน์ไปแล้วยืนดูเร็ว มันเสียอะไรไปข้างหลังเยอะ ข้างที่ถนัด ไป อันนี้ ถ้าเรียกสเต็ปก็คือ ฝึกลูกเซฟอันนี้ตั้งใจแค่ฝึกลูกเซฟอย่างเดียว ฝึกแค่สองคนนี้นะฝั่งนู้นไม่เกี่ยวฝั่งนู้นน็อกเกอร์ ฝึกแค่สองคนนี้ เป็นการขยับเซฟ ฝึกลูกเซฟ และให้ก้าวมาอยู่หลังลูกแล้วโค้มตัวเข้าไป คนหนึ่งขาได้มือเปรี้ยอีกคนหนึ่งมือได้ขาเปรี้ย โอ้กูจะเจอสมประกอบสักคนไหมเนี่ย แต่ละครั้งแต่ละที คงไม่ต้องบอกนะใครขาเปรี้ยหรือมือเปรี้ย มึงตีมึงดูดิไอ้เปายืนตรงไหน มันยังไม่ได้ยืนหลังคอร์ดเลยมึงดูดิมันถอยไปหลังเส้นหรือยังอะไอ้สัตว์โอ้ย
เบี้ยวสัตว์จะนี่
คุมดีๆ เวลามึงเซฟอะทั้งสองฝั่งอะไอ้ฝั่งไอ้เปาบังคับทิศทางได้อยู่แล้วแต่มึงอะสองคนอะต้องเซฟให้เลยเส้นนี้ให้ไอ้เปามันยืนตีตรงนี้ให้ได้อะไอ้เปามันยืนอยู่ตรงเนี้ยเท่ากับมึงเซฟถึงหลังว่ะแต่ถ้ามึงเซฟแรงไปก็ออกมึงเซฟขึ้นข้างบน แรง ไอ้ถ้าหายแล้วก็วิ่งได้เลย ถ้าหายแล้วก็วิ่งได้เลย เอาใหม่ ถ้า เวลา save ให้มันขึ้นข้างบนถ้ามันตีแรงขึ้นข้างบนมันจะไม่ออกตีแรงให้มันขึ้นข้างบนอ่ะนะไอ้เปายืนตีตรงไหน ไอ้เปายืนตีตรงไหนเห็นไหมขามันค่อมเส้นเห็นไหม เอ๊ะตีขึ้นข้างบนมันมีเวลาพักตัวเองด้วย